มาค่ะ สักครู่เดียวสักครู่เดียว ตามมาค่ะตามมา โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น สักครู่ค่ะทุกคนค่ะสักครู่เดียวขออนุญาตนะคะแชร์แบ่งปันสักครู่เดียวใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันน่ารักที่สุด มา พร้อมยังพร้อมยัง มาแล้วอุ้ยมาไวมากเลยค่ะทุกคนค่ะกำลังรอครูนับตังอยู่ใช่ไหม มา พร้อมยังคะพร้อมยังโอเค มาไวมากๆเลย มาค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะโค้ชอมวยนะคะสวัสดีลูกกระแตด้วยนะคะอุ้ยมาไวมากเลยพี่ตั้งโอนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกไข่มุกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครูจ๋าด้วยนะคะสวัสดีค่ะอุ้ยขอบคุณมากเลยทุกการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ ลูกรัฐาใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ มา จ่ายค่าใครเรียบร้อยแล้วน่ารักมากๆเลยคือตาหักแท้ ผิวแม่สวยใส่กิ๊กเลยแม่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่โซซารีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ฝนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อุ้ยมาไวมากเลยโอเคนะคะเข้ามาแล้วนะคะขอบคุณนะทุกการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะทุกคนค่ะและขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณจริงๆนะคะก่อนอื่นครูต้องบอกก่อนว่า 2-3 ปีที่แล้วอ่ะครูยังอยู่ในห้องเช่าอยู่เลยนะคะแต่วันนี้เรามาพลิกตัวเองเรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะคือง่ายๆค่ะครูเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเป็น เกี่ยวกับออนไลน์นะคะมีธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์นะคะดังนั้นวันนี้ครูจะออกมาแบ่งปันนะคะสำหรับคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะหนูทำให้เป็นค่ะวันนี้หนูจะต้องทำอย่างไรหนูต้องเริ่มต้นแบบไหนมันง่ายมากๆค่ะถ้าวันนี้เราย้อนเรียนนะคะ Day 1 Day 2 Day 3 Day 4 โอเคไหมคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่หลายๆคนเรียกร้องมานะคะและครูก็เห็นนะคะหลายๆคนเอาความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้กับครูนับตังค์นะคะไปทำภาพของเราไปทำ ad ของเรานะคะฟังดีๆนะคะทุกคนค่ะวันนี้ไม่เกี่ยวเลยค่ะว่าคุณจะทำอะไรอยู่วันนี้ไม่เกี่ยวเลยค่ะว่าคุณจะทำแบรนด์ไหนวันนี้ไม่เกี่ยวเลยค่ะว่าคุณจะขายอะไรนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาเจอครูนับตังค์นะคะคุณจะขายดีขายเฮงขายปังและคุณจะมีไอเดียนะคะในการเอาความรู้ที่ได้นะคะไปปรับประยุกต์ใช้นะคะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าเดิมครูเห็นหลายๆแบรนด์เนาะที่เข้ามาเรียนกับครูนะคะลูกศิษย์นะคะเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะที่เขาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์เพิ่มนะคะเขาก็จะเอาไปใช้นะคะการตกแต่งภาพนะคะน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็มีคนส่งการบ้านเยอะมากๆนะคะส่งการบ้านแบบในเพจของครูนะคะเห็นแล้วก็มันก็ชื่นใจนะคะเห็นแล้วมันก็ดีใจนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะนั่นแหละค่ะ เดย์ที่แล้วเนาะสอนในเรื่องของการ เอารูปเก่านะคะมาทำเป็นรูปใหม่โอเคไหมคะสวัสดีค่ะน่ารักชอบค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ปิยนุชด้วยสวัสดีพี่นุ้ยด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยโอเคนะคะวันนี้มาเริ่มเลยละกันวันนี้มาหัวข้ออะไรนะคะหัวข้อเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอค่ะทุกคนค่ะ เชื่อไหมครูไปเจอคลิปหนึ่งที่ครูก็ยังไม่เคยเล่นแต่ครูรู้สึกว่าทุกครั้งที่ครูได้ดูอ่ะมันสะดุดตานะคะมันสะดุดตาและครูเชื่อว่าครูสามารถนำเอาคลิปวิดีโอนี้มาสามารถใช้ได้กับสินค้าของครูโอเคไหมคะเพราะว่าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะเราเป็นแม่ค้าออนไลน์เราเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ดังนั้นก็เลยเอาแบบคือครูอ่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไปเล่นใน TikTok ไปเล่นใน TikTok แล้วทีนี้ครูก็เลยไปเห็นคลิปวิดีโอมันเก๋มันเท่อะมันเก๋มันเท่มันรู้สึกว่ามันควรจะเอามา ปรับประยุกต์ใช้ในสินค้าของเรานะคะนั่นคือสิ่งที่ครูทำนะแล้วมาทำพอครูทำเสร็จปุ๊บมันดีมากทุกคนคะมันดีมากๆเลยนะคะมันดีมากจนแบบว่ามันเก๋ไปอีกแบบหนึ่งมันทำให้คลิปวิดีโอของเรานะจากรูปภาพเดิมๆนะคะจากรูปภาพที่เราเคยเอาไปโพสต์หน้าเฟซแล้วนะคะแล้วเราเอามาทำเป็นรูปภาพที่ใส่วิดีโอมันก็ดูเก๋ขึ้นไปอีกแบบมันก็ดูแปลกตามันก็ดูน่ามองมันก็ดูเป็นที่สะดุดตาเห็นไหมคะวันนี้ครูนับตังจะมาสอนพวกเราค่ะจะไปแบ่งปันพวกเรานะคะ กดหัวใจรัวๆนะคะให้กับครูนับตังหน่อยเร็วนะคะ คลิปสั้นที่แม่สอนทำมันปังมากค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมนะคะเห็นไหม วันนี้มันง่ายมากนะคะเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะมันง่ายมากๆเลย ครูเข้าไปดูเนาะครูเข้าไปดูนะคะมันก็เลยจะแบบว่า มันคลิปเราเริ่มเลยละกันเนาะเราเริ่มเลยละกันไม่พูดเยอะนะคะไม่พูดเยอะซึ่งคลิปนี้นะคะใช้เวลาการทำนะคะไม่ถึง2 นาทีด้วยซ้ำเอาจริงๆไม่ถึง2 นาทีนะคะทำเสร็จไวมากแล้วก็เป็นเทคนิคในการขายแบบไม่ได้ขายด้วยนะคะขายแบบไม่ได้ขายด้วยคือเอาจริงๆนะคะหลายๆคนอ่ะจะไปติดตรงที่ว่าฉันจะขายยังไงฉันจะเริ่มขายยังไงคือ เอาจริงๆคนที่เข้ามาเรียนคนที่มาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเรานะคะคือ คนที่เข้ามาแล้วเราขายเลยอ่ะส่วนใหญ่จะขายไม่ได้เชื่อครูแต่คนที่เข้ามาแล้วเรียนรู้ปรับประยุกต์ใช้ present นะคะในการใช้สินค้า present ในการแนะนำสินค้าคนจำพวกนี้ สามารถขายได้โดยอัตโนมัตินะคะต้องบอกแบบนี้คนที่เข้ามาปุ๊บอ่ะ CF มาค่ะละอองทิพย์ใช้ดีมากเลยนะคะ CF มาค่ะ CF มา CF มาคนประเภทนี้จะขายของไม่ได้คนอยากจะขายนะคะอยากรีวิวขายอยากคือฉันอยากขายมากส่วนใหญ่จะขายไม่ได้แต่ถ้าทำคลิปวิดีโอแบบครูนับตังค์นะคะ คุณขายคือเขาจะเรียกว่าอะไรมันเป็นการดึงดูดคนค่ะให้หยุดมองนะคะมันเป็นการดึงดูดคนให้หยุดดูนะคะขนาดครูเองครูยังหยุดดูเลยนะคะดังนั้นเราพร้อมกันหรือยังคะถ้าเราพร้อมแล้ว พิมพ์มาว่าพร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วพิมพ์มาคำว่าพร้อมค่ะ พร้อมยังพร้อมยัง อาจจะพูดไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะ ครูพอดีไปจัดฟันมานะคะอาจจะพูดไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรเนาะ จะค่อยๆสอนจะค่อยๆพูดนะคะโอเคเราเริ่มเลยพร้อมค่ะโอเค มาค่ะ พร้อมเลยนะคะพร้อมเลยนะคะใครที่นะคะวันนี้คุณนับตังจะมาแบ่งปันในเรื่องการใช้นะคะการใช้คลิปวิดีโอนะคะวิดีโอของเราจะเก๋นะคะจะเท่จะมีสไตล์นะคะซึ่งใช้เวลาในการทำคลิปวิดีโอบอกเลยว่าไม่เกินไม่ถึง3นาทีด้วยซ้ำโคตรง่ายเลยนะคะโคตรง่ายเลยอ่ะเราไปนะคะสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะเดี๋ยวครูขอดูสักครู่เดียวนะคะขอดูสักครู่เดียวนะคะ ขอดูสักครู่เดียวนี่ค่ะเราสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะเดี๋ยวครูขอเอา อันนี้ขึ้นมาหน่อย สามารถค่ะติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะแป๊บหนึ่งนะคะลูกขา สักครู่สักครู่ นี่มาแล้วมาแล้ว แอปพลิเคชันของตัว นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ CapCut นะคะ CapCut นะคะเป็นวิดีโอที่ครูรู้สึกว่าตอนนี้เขาฮิตมากๆค่ะเขาฮิตมากๆในการใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะในการสร้างวิดีโอให้เก๋เราต้องไปตามเทรนด์นะคะทุกคนคะเราต้องไปตามเทรนด์ค่ะตามเทรนด์นะคะของโลกนะคะดังนั้นครูไปเห็นนะคะโหวิดีโอนี้ครูรู้สึกชอบมากเลยแล้วมันเป็นวิดีโอที่มันมาสำเร็จรูปให้เราเพียบพร้อมแล้วเหมือนมาม่าเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะเราเอาแค่น้ำร้อนใส่นะคะแล้วก็สามารถทานได้เลยเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะเหมือนกันเลยค่ะนะคะกับ คลิป CapCut นี้นะคะเราแค่เอารูปของเราใส่นะคะเราก็สามารถใช้งานได้เลยทุกคนค่ะครูชอบมากนะคะเราเริ่มกันเลยนะคะเข้าไปที่แอป CapCut นะคะ เข้าไปที่แอป CapCut นะคะ หลังจากนั้นค่ะนะคะหลังจากนั้นเห็นไหม มันจะมีนะคะเนี่ยให้เรากดที่แม่แบบเนี่ยค่ะเนี่ยนะคะเดี๋ยวครูให้ดูนะคะให้เรากดคำว่าแม่แบบตรงนี้นะคะแม่แบบตรงนี้ก็คือเป็นแบบเราจะเลือกเอาแม่แบบไหนนะคะเราจะเลือกเอาแบบวิดีโอรูปแบบไหนนะคะกดตรงนี้นะคะกดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะแล้วนะคะมันจะมีขึ้นมาให้เราเลือกเยอะมากเลยเห็นไหมสมมุตินะคะเรามาดูนะคะเรามาดูเอาตรงไหนเอ่ยเรามาดูนะคะสมมุตินะคะเอา อะไรดีเอาตามจังหวะละกันนะคะนี่ค่ะด้านบนเห็นไหมหนูเห็นไหมคะนี่ตามจังหวะ มีแบบเป็นเกมมีแบบเล่นเพลงเห็นไหมคะมีเยอะมากๆเห็นไหมมีเยอะมากๆแต่ครูชอบตามจังหวะนะคะครูชอบแบบให้ภาพมันเต้นตามจังหวะนะคะจังหวะเสียงเพลงอ่ะครูกดเข้ามาปุ๊บอ่ะสมมุติเอาอันนี้เลยละกันนะคะ เอาอันนี้สมมุตินะคะ
나보다
ดูก่อนดูก่อน เห็นไหมเก๋เก๋
누가 네가 나보다 더 잘 나가.
สมมติครูจะใช้นะคะแม่แบบตัวนี้นะคะครูจะใช้แม่แบบตัวนี้มันต้องใช้นะคะประมาณเท่าไหร่นะ10คลิปโอเคก็คือ10รูปนะคะก็คือ10รูปเราก็หารูปมานะคะ10รูปนะสมมุตินะคะทุกคนค่ะครูสมมุตินะ1นะคะ อี ยกเลิกสักครู่นะ1กี่รูปนะสักครู่นะคะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นะคะเลือกไปเลยค่ะเลือกรูปเราไปเลยค่ะ หมดยังหมดยัง หมดยัง หมดแล้วมาดูภาพตัวอย่างนะคะแล้วกดคำว่าดูตัวอย่างเห็นไหมคะด้านล่างนะคะนี่นะคะด้านล่างนี้นะคะด้านล่างนี้นะคะด้านล่างนี้นะคะดูตัวอย่างนะคะลองกดไปค่ะลองกดไป
나보다
มาแล้วค่ะพร้อมค่ะทุกคน เต้นค่ะ
누가 네가 나보다 더 잘 나가.
เดี๋ยวนะคะมันน่าจะนะคะ มันน่าจะรอสักครู่นะคะเมื่อกี้ครูกดแป๊บหนึ่งครูขอเอาใหม่ ครูขอเอาใหม่นะคะครูขอเอาใหม่ ง่ายมากครูบอกแล้วว่าง่ายมากนะคะสักครู่นะคะแป๊บหนึ่งนะ1 2ขอเอาใหม่นะคะขอเอาใหม่มันน่าจะนะคะกดซ้ำนะคะกดซ้ำเรากดแค่อันเดียวมันจะขึ้นเข้ามาเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคะ มัน delay อ่ะทุกคนมัน delay นะคะมัน delay ขออีกรูปหนึ่งดูขอดูตัวอย่างแป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะ ได้ไหมได้ไหม ไปค่ะ
네가 나보다 더 잘 나가.
Delay ค่ะถ้ามัน delay แบบนี้ไม่สวยไม่เอาค่ะไปเอาอันใหม่ค่ะทุกคนไปเอาอันใหม่นะคะไปเอาอันใหม่เชื่อครูถ้ามัน delay นะไม่เอา
Hacer pa' no quererte,
เรามาดูค่ะอันนี้ละกัน มีหลายแบบให้เราเลือกค่ะ
yeah. Tú, nadie como tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu en un rato. ¿Cómo hacer pa' no?
อันนี้ดีอันนี้ดีเรามาเอาอันนี้ดู เราลองมาเอาอันนี้นะคะ เราลองได้เยอะค่ะเราลองได้เยอะถ้าอันไหนมันไม่โอเราไม่เอานะคะถ้าอันไหนมันไม่โอเราไม่เอาเราเลือกภาพเลยค่ะ เราเลือกภาพได้เลยโอเคลองดูตัวอย่างนะคะโอเคกดตัวอย่าง สัก
¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah. Tú, nadie como tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu en un rato.
Delay ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่มันอาจจะ delay นะคะหน้าจอเราไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็เก๋ๆนะคะอันนี้ก็เก๋ๆนะคะครูลองดูก่อนนะคะถ้าครูจะเอานะคะส่งออกนะคะให้พวกเรากดคำว่าส่งออกนะคะส่งออกโอเคให้กดคำว่าส่งออกนะคะเห็นไหม ให้กดคำว่าส่งออกนะคะเดี๋ยวครูเอาปากกาออกก่อน นะคะให้กดคำว่าส่งออก นะคะมีอุปกรณ์เยอะนิดนึงนะคะโทรศัพท์ครูลบไป ส่งออกกำลังส่งออกค่ะกำลังส่งออกค่ะ กำลังส่งออกนะคะนี่เห็นไหม เราจะได้เอาไปปรับไปใช้นะคะ กับสินค้าของเรา ง่ายมาก จับมือทำกันแบบนี้เลย เรียบร้อยค่ะแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ
Quererte,
เห็นไหม
yeah.
มีหลายอย่างให้เราเลือกทุกคนค่ะคือเก๋มากๆเลยนะคะเห็นไหมมาดูอันนี้ เก๋อันนี้ก็เก๋ อันนี้ก็เก๋ทุกคนอันนี้ก็เก๋ อยากใช้อยากใช้นะคะ มีเยอะมากมีหลายแบบให้เรานะคะ เลือกเยอะมากไหนน้องอันนี้สิ ลองดูนะ อันนี้ก็เก๋ เราสามารถนะคะ เอาสินค้าของเรานะคะ ใส่เข้าไปได้เลยก็เก๋เหมือนกันนะคะ ก็เก๋เหมือนกันนะคะ ทุกคน อุ๊ย ดีอ่ะ ดีมากเลย มีหลายแบบให้เราเลือกอ่ะไหนลองดูสิ อุ๊ย อันนี้เก๋มาก สลับร่าง สลับร่าง นี
Time to slice and dice.
่ อันนี้เก๋ อันนี้เก๋เฮ้ยเก๋มากอุ้ยอยากทำ อยากทำสักครู่เดียวนะคะ ขอดูก่อน หนึ่ง สอง สองแล้ว สองแล้ว สาม สี่ ขอทำหน่อย ขอทำหน่อย ไม่ไหว เห็นแล้วมันเก๋มาก เอ้ย มีแค่นี้ใช่ไหมไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เออ เก๋เก๋อันนี้เก๋ ไหนขอทำหน่อย สักครู่ <laughs> เออ
Time to slice and dice.
อุ้ยเก๋ เอาอันนี้ เอาอันนี้ ฉันเอาอันนี้ นะคะ ส่งออกเลย ส่งออกเลย เออ ฉันเอานะคะ ไม่ได้แล้วนะคะ มันต้องเอาค่ะ เออ มันต้องเอาแล้ว <laughs> เออ แม่บอกแล้วถ้าหนูจะไป CapCut หนูแต่งนะคะคลิปวิดีโอนะประมาณ3 วินาทีอะ หนูได้เลย สุดยอดไหมสุดยอดไหม เออ ต่อให้เราเอาไปโพสต์นะคะ เราสามารถเอามาทำคลิปวิดีโอได้ โอเคไหมคะ ชอบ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 คือว้าวมากนะคะ เออ โอเคไหมคะ เดี๋ยวครูกำลังบันทึกอยู่ตอนนี้ เวลาที่เราบันทึกเราอย่าเพิ่งออกไปจากนะคะแอปพลิเคชันอื่นโอเคไหมคะ แล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ ให้เขาดาวน์โหลดไปเรียบร้อยก่อนนะคะ ให้เขาดาวน์โหลดไปเรียบร้อยก่อนเนาะแล้วเราค่อยออกโอเคไหมคะเออแล้วเราค่อยออกจากแอปพลิเคชันนั้นนะคะโอเคนะคะ เรามาดูก่อนเนาะเรามาดูซินะคะในอัลบั้มเราพอเราเซฟเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็สามารถเข้ามาดูนะคะ เราสามารถเข้ามาดูในรูปของเรานะคะในครูลองเข้าไปดูหน่อย นี่ไหมคะอัลบั้ม นี่ไงทุกคนนี่ไง นี่ไงนะคะ นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยเก๋มีสลับเปลี่ยนกันนะคะเก๋ๆทุกคนค่ะโอ้ยง่ายมากนะคะง่ายมากๆเลยนะคะ เห็นไหม น่ารักนะคะน่ารักมากเลยนะคะใครที่ดูคลิปนี้ก็โคตรโชคดีนะคะแอปพลิเคชัน CapCut นะคะ CapCut นะคะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะสร้างความเป็นสไตล์นะคะของพวกเรานะคะกับแอปพลิเคชันดีๆแบบนี้โอเคไหมคะ น่ารักมากนะคะน่ารักมากสุดยอดสุดยอด <laughs> ง่ายไหมง่ายไหมคะทุกคนคะง่ายไหม วันนี้นะคะเราจะมาส่งการบ้านกันนะคะส่งการบ้านกันนะคะเดี๋ยวครูจะโพสต์นะคะ คลิปวิดีโอของครูนะคะหลังจากนั้นให้พวกเราโพสต์ใต้เมนของเรานะส่งคลิปวิดีโอเก๋ๆกันโอเคไหมคะไม่ว่าคุณจะทำแบรนด์ไหนไม่ว่าคุณจะขายอะไรอยู่เราสามารถทำได้ค่ะเราสามารถทำได้เราเอามาอวดกันนะคะของใครจะมีสไตล์ที่หลากหลายนะคะของใครจะมีสไตล์ที่เก๋ๆนะคะเราจะมาดูกันเราจะมาอวดกันโอเคไหมคะ มั่นใจมากค่ะว่าวันนี้เราจะสามารถสร้างรูปภาพนะคะนิ่งๆนะคะให้เป็นวิดีโอนะคะอย่างง่ายๆเลยนะคะสไตล์ครูนับตังค์นะคะทุกคนค่ะโอเคไหม วันนี้ว่าเด็ดนะคะพรุ่งนี้โคตรเด็ดเลยนะคะวันนี้ว่าเด็ดแล้วพรุ่งนี้โคตรเด็ดเลยสามารถติดตามกับครูนับตังค์ได้ที่เพจนี้นะคะมาไม่เกินเที่ยงแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ รักเด้อ